เป็นที่มือมือนี้พปสารเคมีมาครับไปจับสารเคมีของอัลลุมันละมนูที่บ้านนอกบุรีรัมโดยที่ไม่รู้ว่ามีสารเคมีอยู่นะครับเสร็จแล้วก็เป็นมารักษามาตั้งแต่ปีห้าสองจนทุกวันนี้นครับถ้าไปถายามันก็เป็นผื่นขึ้นมามีคันด้วยแต่พอกินเลยเนี่ยโคโกไม่หมดะโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเมันเกี่ยวกับน,นี้ด้วยพอดีขึ้นนะครับ ไม่ไม่ด้ทายามัเหมือนจะหายนะครับกินไปกี่กรองคะที่ถือจะรู้ผลคะกินกินเช้าแล้วก็ก่อนนอนกินไปประมาณสักสบวันนะัสิวันแล้วพออันนี้ตัวเองนะครับแล้วพอคนที่บ้านที่จังหวัดตูนก็นอนอยู่กับที่แล้วครับหมอบอกว่าอยู่ได้ไม่เกินสี่สิบวัน ตปหลังจากที่ให้เขากินไปสองสามวันเขาก็ลุกขึ้นเดินได้กับข้าวได้ดีใจมากเลยค่ะโกโก้ช่วยช่วยชีวิตได้ขนเ<ช><ช>ยอะ<ช>เลยค่ะช่วยเขาตนนี้ขอ,องลายครับที่ตนะูน่ะนะคนที่บ้านนี่นี่เบิร์ดแบเดิมกินก่อนนี้ไม่ได้กินมาสองวันแล้วครับหมดตอนที่มาก <c oughs> ็เลยวันนี้ก็เละค่ะว <มา S 1> ันนี่โบตรงก่อนค่ะขอบคุณค่ะ